Action เนาะ
สวัสดีค่ะ กาญค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการเก็บบ้านตามซีรีส์ Netflix สร้างแรงบันดาลใจเรื่อง Tidying Up with Marie Kondo กันค่ะ
Hello, I'm Marie Kondo. Let's start tidying.
หลังจากได้ดูคลิปของคุณมาริเอะแล้ว เราก็จะมาลองทำตามกันด้วยวิธีระเบิดตู้เสื้อผ้า ก็คือเอาเสื้อผ้าจากทุกที่ของบ้าน เอามากองรวมกันไว้ในที่ที่เดียว เราจะได้รู้ถึงปริมาณว่าเรามีเสื้อผ้ามากมายแค่ไหน ตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือ Spark Joy เก็บน้องไว้ เดี๋ยวเราก็จะไปพับกันเนาะ อันนี้เก็บ ส่วนตัวนี้ เป็นผ้าถุง มันก็เหมือนแบบเป็นความทรงจำอะเนาะ แต่เราไม่ได้ใส่น้องแล้ว เราก็จะขอบคุณน้อง แล้วก็บอกลาน้องดีๆว่าขอบคุณนะที่แบบทำให้เรานึกถึงความทรงจำเก่าๆ เก็บน้องไป มันเกินความจำเป็นหรือเปล่า เราควรจะเก็บตัวไหนไว้ หรือว่าควรจะโบกมือลาเสื้อผ้าตัวไหนไป คุณมาริเอะเลือกใช้วิธีในการแก้ปัญหาใหญ่ของการจัดบ้าน อุปสรรคตัวใหญ่เลยก็คือการที่เราตัดใจทิ้งของไม่ลง เกิดจากความเสียดาย คุณมาริเอะก็เลยให้เราลองขอบคุณเสื้อผ้า ตัวที่เราโบกมือลาไป ขอบคุณนะที่สอนให้เรารู้ว่าเราไม่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบนี้อีกแล้ว ขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้ เราจะได้ไม่รู้สึกผิด แล้วก็สามารถตัดสินใจทิ้งเสื้อผ้าตัวนี้ไปได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยที่เราไม่รู้สึกผิดอีกแล้ว